แล้วนโยบายของแต่ละพรรคเรื่องการศึกษาได้พูดถึงเรื่องนี้บ้างไหม อย่างก่อนหน้านี้นะคะพรรคก้าวไกลเองก็เคยเสนอนโยบายในการจัดทำงบประมาณแบบ FSQL หรือเป็นวิธีการจัดสรรงบประมาณที่มันทำให้ทุกโรงเรียนเนี่ยมีงบประมาณที่ใกล้ที่เท่าที่จำเป็นของแต่โรงเรียนให้มันมีเพียงพอนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ให้พอทุกๆโรงเรียนเลยรวมถึงมีข้อเสนอว่าให้โรงเรียนเนี่ยมีส่วนในการตัดสินใจเรื่องงบประมาณด้วยตัวเองซึ่งประเด็นนี้นะคะต้องถือว่าสอดคล้องเหมือนกันกับวิจัยของกสศล่าสุดที่เน้นการจัดสรรงบประมาณตามความจำเป็นแทนการจัดสรรแบบรายหัวโดยจากงานวิจัยเนี่ยก็มีข้อเสนอนะคะว่าจะต้องใช้งบประมาณสูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทใน เก้าร้อยเจ็ด โรงเรียนขนาดเล็กก็เลยมีคำถามว่าการจัดสรรงบประมาณที่มากแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความคุ้มค่าไหมถ้าจะลงทุนนะคะดิฉันก็เลยตั้งคำถามนี้ไปกับครูจุ้ยกุลธิดาซึ่งตอนนี้อยู่คณะก้าวหน้านะคะก่อนหน้านี้ครูจุ้ยก็เป็นสสจากอนาคตใหม่ซึ่งตอนนี้ก็คือพรรคก้าวไกลแล้วก็ยังคงทำงานเชิงประเด็นด้านการศึกษากับพรรคก้าวไกลอยู่อาจารย์ครูจุ้ยก็มองว่ามีความคุ้มค่านะคะเพราะว่ารัฐบาลเองก็ควรจัดสรรงบประมาณตามหลักการก็คือจัดสรรตามความจำเป็นของนักเรียนเป็นสำคัญมากที่สุดโดยมองว่าการพัฒนาเด็กและเยาวชนนั้นถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาอย่างฟินแลนด์เนี่ยก็พิจารณาเรื่องนี้เป็นสำคัญเหมือนกันค่ะ
งบที่เราบริหารจัดการได้ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยค่ะ ก็คืองบเงินอุดหนุนรายหัว ที่มันถูกออกแบบมาอย่างจำกัดจำเขี่ยในโรงเรียนขนาดเล็กมากๆ ก็คือไม่พอนั่นแหละว่ากันง่ายๆ ส่วนในโรงเรียนขนาดใหญ่ใหญ่พิเศษต่างๆเนี่ยคือ เกินพอ ด้วยสูตรเดิม ที่เป็นสูตรแบบรายหัวทุกอย่างเอามาคูณหมดนะคะ ซึ่ง ประเทศเรามีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าสูตรเนี้ย สร้างความเหลื่อมล้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือถ่างให้โรงเรียนเล็กลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนใหญ่มีทรัพยากรเหลือใช้มากขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนขนาดเล็กเหล่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่เด็กที่อยู่ก็จะเป็นเด็กที่รายได้น้อยหรือยากจน นั่นหมายความว่าอะไร เขาคือเด็กที่เสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา ดังนั้นก็ดูแลโรงเรียนเขาก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะสามารถอยู่ในระบบการศึกษาได้ได้มากขึ้น การบริหารงานของรัฐบาลก็ควรเป็นไปตามหลักการเนาะ หลักการอะไรก็คือหลักการที่ว่าด้วยความจำเป็น เร่งด่วนของกลุ่มนักเรียน ซึ่งในกลุ่มนี้เราก็เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเด็กกลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กแบบพื้นที่ห่างไกล นะคะเอ่อมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรมากกว่าคนอื่นจริงๆ แล้วที่มันแพงขึ้นมันก็มันก็มาพร้อมกับการที่ทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้น นี่หลายๆคนพูดว่าเอ๊ะแล้ว นึกไม่ออกเลยอะโรงเรียนโรงเรียนที่ดีสำหรับเด็กกลุ่มนี้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไงนึกง่ายๆเลยค่ะเด็กบางคนยังพึ่งพาอาหารกลางวันที่โรงเรียนเป็นอาหารมื้อสำคัญของชีวิตเขาอยู่เลยเพราะว่าเขาอาจจะได้รับประทานอาหารที่บ้านไม่พอ ดังนั้นโรงเรียนเนี่ยมันเป็นมันเป็นที่พึ่งมันเป็นอีกตาข่ายหนึ่งที่จะรองรับเด็กๆกลุ่มที่ยากจนโดยเฉพาะ กลุ่มเราจะเรียกว่ากลุ่มยากจนพิเศษเนาะที่ มีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่โควิด หมด ยุคโควิดไปนะคะในโรงเรียนขนาดเล็ก อาจจะเหมาะกับการทำ block grant มากกว่าก็คือเป็นเงินเป็นงบประมาณก้อนนะคะเพื่อที่เขาจะได้ไปบริหารจัดการตามความจำเป็นดังนั้นการจัดสรรใหม่ตรงนี้มันจะช่วยทำลายไอ้ ช่วยลดความเหลื่อมล้ำที่ที่เอ่อเราเผชิญอยู่จริงๆความเหลื่อมล้ำประเทศไทยก็มีอยู่ทุก ทุกมิติเนาะแต่ของการศึกษาเนี่ยมันชัดมากแล้วก็ดูโพลหลายๆโพลเวลาหรือฟังไม่ว่าจะใครในระบบการศึกษาก็จะพูดตรงกันว่า เนี่ย มันเหลื่อมล้ำมันเหลื่อมล้ำทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ในส่วนตัวจุยเชื่อว่าเราจัดสรรทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกระจายมันอย่างเสมอภาคมากขึ้นก็จะเป็นเอ่อเหมือน step แรกก้าวแรกในการทำให้ เอ่อ ระบบการศึกษาเนี่ยมีความเสมอภาคมากขึ้นค่ะถ้าเราถ้าเราไปดูโรงเรียนต่างประเทศอย่างอย่างถ้าฟินแลนด์เนี่ยเขามีโรงเรียนในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลของเขาเนี่ยเวลามันอยู่ไกลเนี่ยต้นทุนทุกอย่างแพงขึ้นหมด นะคะดังนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องมีเพราะว่าถ้าไม่ไม่บริหารจัดการดูแล โรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลแล้วก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่เด็กเลือกไม่ได้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าเอ่อ protected school คือ ขนาดเล็กที่ ต้องได้รับการเอ่อดูแลห้ามห้ามเอ่อยุบหรือห้ามควบรวมหรือห้ามยุ่งกับเขาเพราะว่ามันเป็น แหล่งเรียนรู้เดียวเป็นโรงเรียนเดียวที่เด็กๆจะไปได้นะคะ คนทุกคนคือบุคลากรที่สำคัญของประเทศเนาะดังนั้น ถ้าเขาเกิดมีบ้านอยู่ไกล รัฐก็ต้องดูแลให้เขาได้รับการศึกษาเหมือนกับคนอื่นๆในประเทศคือจะอยู่เฮลซิงกิหรือจะอยู่แลปแลนด์ไกลๆเนี่ยมันก็คือแบบเดียวกันต้องได้รับการดูแล ที่เสมอภาคแบบเดียวกัน
นั่นคือความเห็นนะคะจากครูจุ้ยหรือว่าข้อเสนอในเรื่องของงบประมาณที่ควรจะปรับได้แล้วจากการเปลี่ยนเป็นรายหัวนะคะมาเป็นจัดสรรกันตามความจำเป็นค่ะในในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้ประเด็นการศึกษาเนี่ยก็มีความกังวลเหมือนกันจากครูจุ้ยกุลธิดาเนี่ยนะคะอีกหลายประเด็นเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของปัญหาเด็กเปราะบางรวมถึงเรื่องของหลักสูตรด้วยนะคะที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนหลักสูตรที่จะนำไปใช้กับเด็กก็มีความไม่แน่นอนสูงเช่นเดียวกันค่ะ
คนที่จะได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนมากที่สุดนะคะ ก็แน่นอนก็คือกลุ่มที่เปราะบาง ต่างๆเนาะ เอ่อ ที่โดยที่ จริงๆไม่ว่าจะรัฐบาล เอ่อ มีเสถียรภาพไม่มีเสถียรภาพจะเป็นยังไงเขาก็เป็นกลุ่มที่ เราต้องกังวลกับเขามากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปราะบางธรรมดาเด็กยากจนเปราะบางซ้ำซ้อนจะเปราะบางในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย เอ่อ เขาเป็นคนที่เสี่ยงมากๆที่จะหนึ่งหลุดออกนอกระบบการศึกษาไปนะคะ หรือว่า เอ่อ ไม่ได้รับการดูแลที่เพียงพอหรือในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ติดตามดู เอ่อ ประเด็นเรื่องของการหลุดออกออกนอกระบบเนี่ยเราก็ยังพบปัญหาของเด็กที่ไม่ได้อยู่ในระบบเลยด้วยซ้ำตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งก็จะต้องเป็นเรื่องของการติดตามกัน ประเด็นที่สองนะคะ ก็คือความไม่แน่นอนเรื่องหลักสูตรนะคะ ซึ่งจริงๆก็ไล่มาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะคะ จนมาถึง เอ่อ รัฐบาลรักษาการจนมาถึงรัฐบาลต่อไปที่จะ ที่จะตั้งกันเนี่ยค่ะ เรื่องหลักสูตรเนี่ยมีความไม่แน่นอนตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ว่าตกลงหลักสูตรฐานสมรรถนะเดิมจะเอาอย่างไรจะเดินทางต่อไปอย่างไร ซึ่งก็มีการใช้งบประมาณไปค่อนข้างมหาศาล แล้วกับหลักสูตรนี้แต่ก็ยัง ยังมีความไม่แน่นอน เราเริ่มเห็นสัญญาณของงบประมาณที่ดีขึ้นนะคะ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีพอนะคะ เช่นงบประมาณอาหารกลางวันมีการปรับขึ้น หนึ่งบาท เหล่านี้ก็ถือเป็นความไม่แน่นอนเหมือนกันนะคะ คือจุ้ยคิดว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเด็กๆเนี่ยค่ะ เหล่านี้เป็นเรื่องที่ก็ยังไม่มีความชัดเจน แล้วก็ค่อนข้าง เอ่อ น่าเป็นห่วงทั้งสามเรื่องไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือ ระยะเร่งด่วนหรือระยะที่ยาวไปอย่างหลักสูตรค่ะ
มีคุณผู้ชมที่ส่งความคิดเห็นกันเข้ามาในออนไลน์ด้วยนะคะเห็นตรงกันว่าการกระจายงบประมาณที่ทั่วถึงเท่าเทียมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่จะต้องปฏิรูปเร่งด่วนนะคะเพราะว่าคุณภาพการพัฒนาเด็กนั้นเป็นสิ่งที่รอไม่ได้จริงๆ